ในขณะเดียวกันที่มีสงครามระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกาที่ยูเครนเนี่ยซึ่งมันอาจจะกลายไปเป็นสงครามใหญ่ในภูมิภาคก็ได้เนี่ยนะฮะ มันมีความพร้อมที่จะใช้พลังงานเป็นอาวุธในการกลั่นแกล้งพลเมืองของประเทศในยุโรป ความพร้อมนี้รัสเซียเขาจัดหนักไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนและเขาจะจัดหนักไปเรื่อยๆจนกว่ารัฐบาล ของประเทศต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นตัวแทนของพลเมืองในประเทศต่างๆในยุโรปตะวันตกก็คือเขาจะจัดหนักไปจนกว่ารัฐบาลของเยอรมันรัฐบาลของฝรั่งเศสรัฐบาลของอังกฤษรัฐบาลของอิตาลี จะแสดงความพร้อมเพรียงในการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรหาเรื่องมากมายเหลือเกินที่มีต่อรัสเซีย เพราะว่าถ้ามายกเลิกเนี่ยเขาก็จะสกัดกั้นการส่งออกพลังงานเข้ามาสู่ยุโรปตะวันตกเนี่ยไปเรื่อยๆการที่มีปัญหาแบบนี้ในแบบที่ไม่มีทางออกในที่สุดเนี่ยจะสร้างปัญหาทั้งอัตราเงินเฟ้อและการขาดแคลนพลังงานที่จำเป็นต้องใช้ในช่วงฤดูหนาว เอาจริงๆแล้วนอกเหนือจากภารกิจการควบคุมการเดินทางเข้าของผู้อพยพเนี่ยนะฮะ ภารกิจในการยุติความบาดหมางที่มีอยู่กับรัสเซียหาแนวทางในการป้อนพลังงานเข้าสู่เศรษฐกิจของตนเอง ลดค่าไฟฟ้าให้ได้ ลดค่าน้ำมันให้ได้ ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงและสำคัญมากและต้องบรรลุให้ได้ของรัฐบาลใหม่ในอังกฤษ ในอิตาลีและอีกหลายๆประเทศ เพราะว่านั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ให้การใช้ชีวิตของพลเมืองโดยทั่วไปชนชั้นกลางนั้นสามารถกลับมา เหมือนปกติได้ เมื่อการเมืองขั้วอนุรักษ์นิยมผงาดในยุคสมัยซึ่งข้าวยากหมากแพงและประชาชนลุกฮือขึ้นมาและประท้วงเนี่ยกลายเป็นว่าประชาชนลุกฮือขึ้นมาเพื่อประท้วงให้แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ และเป็นรัฐบาลขั้วอนุรักษ์นิยมเข้ามาแก้ปัญหา อาการแบบนี้คุณเห็นในอังกฤษอาการแบบนี้คุณเห็นในอิตาลีอาการแบบนี้คุณเห็นในสหรัฐอเมริกาด้วยในการเลือกตั้งภายใน2ปีข้างหน้า แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อขั้วอนุรักษ์นิยมพังงาดขึ้นมาถืออำนาจเนี่ยขั้วก้าวหน้าเนี่ยนะซึ่งก็เป็นพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายเนี่ยนะฮะในอิตาลีในอังกฤษและในสหรัฐอเมริกาก็จะเริ่มขยับขับเคลื่อนออกมาแล้วก็จัดม็อบลงถนน เพราะฉะนั้นใน quillette.com เขาเลยเขียนเรื่องนี้นะฮะ Prepare for turbulence ในกรณีของอิตาลีเมื่อฝ่ายอนุรักษ์ครองอำนาจในยุโรปเนี่ย แผ่นดินอาจจะเต็มไปด้วยม็อบ เพราะว่าฝ่ายซึ่งไม่ยอมพ่ายแพ้ในกระบวนการของการเลือกตั้งและไม่ยอมให้อีกฝ่ายเนี่ยอยู่ครบวาระ4ปีอย่างน้อยและเตรียมที่จะจัดม็อบชุมนุมตั้งแต่เนิ่นเนี่ยก็คือฝ่ายซึ่งต่อต้านทรัมป์ในยุคสมัยก่อนหน้านี้และฝ่ายที่ต่อต้านจอร์เจีย เมโลนีในอิตาลีในเวลานี้